เจ้าของฟาร์มต้องจำใจจัดการจระเข้ยกบ่อหวั่นน้ำท่วมแล้วหลุดเชื่อฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่เพจ เฟซบุ๊ก เอ็กวันหันอินเตอร์ฟาร์มจระเข้จังหวัดลำพูนได้โพสต์ข้อความและรูปภาพระบุว่าวันนี้ตัดสินใจเอาจระเข้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นประมาณสิบเจ็ดปีออกจากบ่อทั้งหมดหนึ่งในปัจจัยคือเรื่องฟ้าฝนที่ปีนี้ดูจะรุนแรงเกินผมต้องรีบตัดสินใจแบบเร่งด่วนที่สุดป้องกันดีกว่ามาแก้ไขทีหลังปรึกษาครอบครัวและคนใกล้ชิดมีมติเอกฉันท์ปกติผมจะไม่ค่อยยอมแต่มาคิดหลายๆด้านชั่งใจอยู่นานพอสมควรมันคือทางเลือกที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้วล่ะจำใจจริงๆปีหน้าเราจะไม่มีเก็บไข่จระเข้หรือทำคลอดจระเข้อีกแล้วเชื่อว่าฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอฝนตกหนักดินชุ่มน้ำอุ้มน้ำจนพื้นน่วมอ่อนปวกเปียกทำให้การทำงานค่อนข้างจะยากมากล่าสุดคุณเอกวัยสามสิบเจ็ดปีเจ้าของฟาร์มจระเข้ลำพูนได้เปิดเผยว่าฟาร์มตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสันขยอมตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองลำพูนตามปกติที่บ้านเปิดร้านขายวัวหันหมูหันมาเป็นเวลาหลายปีแล้วและซื้อจระเข้มาเพื่อกำจัดซากเนื้อเป็นเวลาสิบเจ็ดปีรุ่นแรกมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวจนกระทั่งจระเข้แพร่พันธุ์มากถึงห้าร้อยกว่าตัวเมื่อมีฝนตกหนักหลายวันเกิดน้ำท่วมขังหวั่นเกรงจระเข้ตัวใหญ่จะหลุดออกจากบ่อไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านจึงได้ตัดสินใจดำเนินการกับจระเข้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซึ่งมีอายุมากแล้วล็อตแรกเก้าสิบตัวคงเหลือแต่จระเข้ตัวเล็กอยู่ประมาณห้าร้อยตัวในฟาร์มขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ